หนึ่งในสมรภูมิที่กำลังถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดก็คือที่เมืองมารีอูโพลทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศนะคะหลังจากรัสเซียยื่นข้อเสนอให้กองทัพยูเครนในเมืองนี้ยอมวางอาวุธและกับการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมค่ะคุณพงศทัศน์เมืองนี้มีความสำคัญกับรัสเซียในด้านยุทธศาสตร์ยังไงคะ
คือลองนึกภาพถ้าสมมติรัสเซียยึดครองได้สำเร็จนะครับก็จะเป็นการเชื่อมเอาคาบสมุทรไครเมียกับภูมิภาคทางภาคตะวันออกของยูเครนเข้าไว้ด้วยกันเป็นประโยชน์ต่อการคมนาคมขนส่งในอนาคตด้วยครับ คุณผู้ชมครับชื่อของเมืองมาริโอโพลอยู่บนหน้าสื่อหลายสำนักทั่วโลกในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับทั้งจากการโจมตีโรงพยาบาลโรงละครไปจนถึงโรงเรียนและกรณีล่าสุดก็คือรัสเซียได้ยื่นข้อเสนอให้กองทัพยูเครนในเมืองนี้ยอมวางอาวุธแลกเปลี่ยนกับการเปิดทางให้ประชาชนอพยพออกจากเมืองได้ครับ
Федерация с 10 часов утра по московскому времени завтра, 21 марта, открывает гуманитарные коридоры из Мариуполя в восточном и по согласованию с украинской стороной в западном направлении. Призываем подразделения Вооруженных сил Украины, батальоны территориальной обороны и иностранных наемников прекратить боевые действия, сложить оружие и по согласованным с украинской стороной гуманитарным коридорам выйти на подконтрольные Киеву территории. Официальные власти Киева призывают
ผู้อำนวย การศูนย์บัญชาการป้องกันภัยแห่งชาติรัสเซียยืนยันนะครับว่ากองทัพ
к благоразумию и отмене ранее отданных указаний,
รัสเซียไม่ได้ใช้อาวุธหนักในการโจมตีเมืองมาริอูโพลแต่อย่างใดแต่ทางฝั่งของรองนายกรัฐมนตรียูเครนเนี่ยบอกปัดข้อเสนอของรัสเซียให้ยูเครนวางอาวุธแล้วก็ย้ำจุดยืนไม่ยอมจำนนต่อรัสเซียด้วยครับ
которые обязывали боевиков.
มาริอูโพลมีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์อย่างไรนะครับเมืองมาริอูโพลเนี่ยถือว่าเป็นเมืองท่าขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของยูเครนตั้งอยู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศริมชายฝั่งทะเลอาซอฟครับที่ตั้งของเมืองมาริอูโพลถ้าคุณผู้ชมดูจากภาพถือว่าเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างคาบสมุทรไครเมียที่รัสเซียผนวกไว้เมื่อปี 2014 กับพื้นที่ยึดครองของกลุ่มแบ่งแยกดินแดนที่รัสเซียคอยหนุนหลังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการเชื่อมดินแดนสองส่วนผ่านทางแคว้นโดเนสและแคว้นลูฮันส์ก็จะช่วยให้การขนส่งสินค้าและการเคลื่อนย้ายประชาชนจากไครเมียไปรัสเซียจากรัสเซียมายังไครเมียสะดวกมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้มีเพียงสะพานข้ามช่องแคบเคิร์ชความยาว 19 กิโลเมตรที่เชื่อมระหว่างไครเมียกับแผ่นดินใหญ่ของรัสเซียเท่านั้นครับหันกลับไปดูที่ยูเครนเรียกได้ว่าการที่ถูกปิดล้อมมานานหลายสัปดาห์ของเมืองมาริอูโพลทำให้ประชาชนประมาณ 300,000 คน ที่ติดอยู่ภายในเมืองเริ่มประสบปัญหาขาดแคลนพลังงานอาหารและน้ำดื่มนะครับ และมากกว่า90%ของอาคารในเมืองมาริอูโพลรวมถึงโรงเรียนและโรงพยาบาลตอนนี้ก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักจากการโจมตีด้วยสภาเมืองมาริอูโพลเปิดเผยว่ามีผู้หญิงและเด็กในเมืองจำนวนหลายพันคนที่ถูกกวาดต้อนข้ามพรมแดนไปยังรัสเซียนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงได้เห็นภาพของผู้นำยูเครนออกมาระบุว่าการโจมตีเมืองมาริอูโพลจะถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ว่าเป็นการก่ออาชญากรรมสงครามโดยฝีมือของรัสเซียครับ
Блокадний Маріуполь увійде в історію відповідальності за воєнні злочини. Зробити таке з мирним містом, що зробили окупанти, це терор, який будуть згадувати і через століття. І чим більше українці говорять про це світові, тим більше ми знаходимо підтримки. Чим більше Росія застосовує терору проти України, тим гірше наслідки наступають для неї.
แต่ถ้าคุณผู้ชมไปตามข่าวของสื่อของทางการรัสเซียเรื่องอาจจะเป็นคนละเรื่องกันเลยนะครับผมหยิบตัวอย่างจากของ Russia Today มาให้คุณผู้ชมดูครับสำนักข่าว Russia Today เนี่ยอ้างว่ากองกำลังขวาจัดหรือว่ากองกำลังที่เรียกว่าอาซอฟของยูเครนอยู่เบื้องหลังการโจมตีโรงละครแล้วก็จับพลเรือนเอาไว้เป็นตัวประกันด้วยนะครับ ให้เหตุผลบอกว่ารัสเซียเองก็มีหลักฐานที่น่าเชื่อได้ว่ากองกำลังอาซอฟโจมตีโรงพยาบาลแม่และเด็กและโรงละครเพื่อสร้างสถานการณ์ขึ้นมา แล้วก็มีข้อมูลบอกว่ากองกำลังอาซอฟใช้เมืองมาริอูโพลเป็นฐานที่มั่นและพยายามขัดขวางไม่ให้ประชาชนหลบหนีออกจากเมืองด้วยครับ สิ่งที่ต้องติดตามกันต่อไปในสงครามครั้งนี้ก็คือรัสเซียจะเดินเกมในสมรภูมิเมืองมาริอูโพลต่อไปอย่างไรนะครับคุณวันวิสาคุณเจษฎาแต่ไม่ว่าจะเดินเกมอย่างไรเนี่ยคนที่ได้รับผลกระทบแน่ๆก็คือบรรดาประชาชนผู้บริสุทธิ์เนี่ยแหละครับ
ขอบคุณคุณพงศทัศน์ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ติดตามข่าวค่ำมิติใหม่ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ให้กับเราด้วยนะคะ
จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจครับ